สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Double P ของเราครับ ก่อนเริ่มต้นเข้าสู่ข่าวใหญ่วันนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตที่ร้อนแรง และสำคัญที่สุดในวงการคริปโต ข่าวคราวที่เรากำลังจะเล่าให้นั้น ไม่ใช่เรื่องเล็กๆ และมันอาจสะเทือนวงการไปอีกหลายปีเลยทีเดียว ข่าวใหญ่ที่กำลังถูกพูดถึงไปทั่วทั้งวงการคริปโตในตอนนี้ คือการที่เดวิด ชวอสหรือที่เรารู้จักกันดีในชื่อโจเอล แคสประกาศว่า เขากำลังจะก้าวลงจากตำแหน่ง CTO ของ Ripple หลังจากที่ทำงานและอยู่เคียงข้างบริษัทนี้มานานกว่า 13 ปีเต็ม ถ้าพูดให้ชัด นี่ไม่ใช่แค่ข่าวการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งงานธรรมดา แต่มันคือการเปลี่ยนยุคของ Ripple เลยก็ว่าได้ครับ เพราะใครที่ติดตามเรื่องราวของ XRP และ XRPL มาโดยตลอด จะรู้ดีว่าเดวิด ชวอสคือหนึ่งในเสาหลักของเทคโนโลยีนี้ คนที่อยู่เบื้องหลังการพัฒนา XRP Ledger ตั้งแต่วันแรก ๆ จนกระทั่งมันกลายมาเป็นโครงสร้างสำคัญในโลกคริปโตทุกวันนี้ เดวิดเล่าว่าเขาได้ผ่านเส้นทางชีวิตที่ยาวนานและเต็มไปด้วยเรื่องราวมากมาย เริ่มต้นจากการทำงานเป็นที่ปรึกษาให้กับ NSA ได้มีโอกาสเห็นการกำเนิดของบิตคอยน์ในยุคแรก ๆ จากนั้นได้มาพบกับอาร์เธอร์ เจตและคริส ซึ่งต่อมาก็คือทีมผู้ก่อตั้ง Ripple และทั้งหมดก็มาร่วมมือกันในการสร้างสิ่งที่เรารู้จักกันในวันนี้ว่า XRP Ledger หรือ XRPL ลองคิดดูครับ จากวันที่เขาเริ่มต้น เขาได้อยู่กับ Ripple มากว่า 13 ปีเต็มๆ เรียกได้ว่า Ripple และ XRP โตขึ้นมาพร้อมกับเขาเลยทีเดียว สำหรับใครที่อยู่ในวงการมานาน น่าจะเข้าใจดีว่า Swartz ไม่ใช่แค่ CTO ธรรมดา แต่เขาเปรียบเสมือนหัวใจด้านเทคนิคของ Ripple เลยทีเดียว ในโพสต์ประกาศของเขา เดวิดใช้ถ้อยคำที่เต็มไปด้วยความซาบซึ้งและความภาคภูมิใจ เขาพูดชัดเจนว่า Ripple และชุมชน XRPL คือเกียรติสูงสุดในชีวิตของเขา รองลงมาจากครอบครัว และที่สำคัญ แม้เขาจะก้าวลงจากตำแหน่ง CTO แต่เขายืนยันว่า เขาจะไม่หายไปจากชุมชน XRP อย่างแน่นอน พูดง่ายๆก็คือ ถึงไม่เห็นเขาในตำแหน่งผู้บริหาร แต่เราจะยังเห็นเขามีบทบาทในวงการอยู่แน่นอน คำถามที่ทุกคนอยากรู้คือ แล้วการก้าวลงของ CTO คนสำคัญแบบนี้ จะส่งผลต่ออนาคตของ Ripple และ XRP อย่างไร 1. ในระยะสั้น แน่นอนว่าตลาดคริปโตมักจะตอบสนองกับข่าวแบบนี้ทันที การเปลี่ยนตัวผู้บริหารระดับสูง โดยเฉพาะคนที่เป็นเสาหลักทางเทคนิค อาจทำให้นักลงทุนบางส่วนเกิดความกังวล ราคาของ XRP จึงอาจมีความผันผวนตามกระแสความรู้สึก 2. ในแง่ภาพลักษณ์ การก้าวลงไม่ได้หมายถึงการหายไป เดวิดบอกเองว่าเขายังอยู่กับชุมชน XRPL แถมยังมีการวางแผนชัดเจนว่า อยากใช้เวลาชีวิตกับครอบครัว และงานอดิเรกที่เคยทิ้งไว้ ซึ่งจริงๆ แล้วนี่คือสัญญาณว่า เขาไม่ได้หนี แต่เป็นการพักจากบทบาทหลักเท่านั้น ในระยะยาว Ripple จะต้องเผชิญกับความท้าทายใหม่ๆ เพราะตำแหน่ง CTO ไม่ใช่ตำแหน่งที่ใครก็มาแทนได้ง่ายๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เมื่อ CTO คนนี้เป็นหนึ่งในผู้ร่วมวางรากฐานของ XRPL มาตั้งแต่วันแรก ๆ แต่ในอีกมุมหนึ่ง มันก็อาจเป็นโอกาสที่จะได้เห็นเลือดใหม่ ความคิดใหม่ๆ เข้ามาเสริม และทำให้ Ripple เดินหน้าไปได้ไกลกว่าเดิม สิ่งที่น่าสนใจคือ เดวิดยังคงสัญญาว่าจะไม่หายไปไหนจากชุมชน นั่นหมายความว่า Ripple ยังสามารถอาศัยความเป็นปราชญ์ทางเทคนิคของเขาได้ แม้จะไม่ได้อยู่ในตำแหน่ง CTO เพื่อให้เข้าใจความสำคัญ ผมอยากพาทุกคนย้อนกลับไปนิดหนึ่งครับ ว่าเดวิดมีบทบาทอย่างไรต่อ XRPL เขาคือหนึ่งในผู้ออกแบบกลไกฉันทานุมัติของ XRPL ซึ่งแตกต่างจาก Bitcoin และ Ethereum ที่ใช้ Proof of Work หรือ Proof of Stake แนวคิดของเขาทำให้ XRP Ledger สามารถทำธุรกรรมได้รวดเร็วและใช้พลังงานต่ำมาก ๆ ซึ่งกลายเป็นจุดขายหลักของ XRP เขายังมีบทบาทสำคัญในการผลักดันแนวคิดเรื่อง Tokenization และ DeFi บน XRPL ซึ่งเรากำลังเห็นว่าเริ่มมีการขยายตัวมากขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเปรียบ Ripple เป็นเรือใหญ่ XRPL ก็คือเครื่องยนต์ และเดวิดก็คือวิศวกรที่สร้างเครื่องยนต์นี้ขึ้นมาตั้งแต่วันแรก ๆ ข่าวนี้อาจทำให้ชุมชน XRP เกิด 2 กระแสครับ 1. ฝั่งที่กังวล บางคนอาจคิดว่า ถ้าไม่มีเดวิด Ripple อาจเสียทิศทางทางเทคนิค 2. ฝั่งที่มองบวก การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการเติบโตในแบบใหม่ๆ ที่ยืดหยุ่นมากขึ้น และเปิดโอกาสให้คนอื่นๆ ได้แสดงฝีมือ แต่ไม่ว่าอย่างไร การที่เดวิดย้ำว่าจะยังอยู่ในชุมชน XRPL ก็เป็นสิ่งที่ช่วยให้แฟนๆ XRP อุ่นใจได้ไม่น้อย อีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจคือ ข่าวนี้ดันมาเกิดขึ้นในช่วงที่ตลาดคริปโตกำลังร้อนแรง เรากำลังเห็นบิตคอยน์มีการเคลื่อนไหวครั้งใหญ่ ethereum ก็กำลังผลักดันการอัปเกรดใหม่ๆ และ Ripple เองก็ยังมีคดีความกับ SEC ที่ยังคงถูกจับตามองอยู่ ดังนั้น การเปลี่ยนตัว CTO จึงไม่ใช่แค่เรื่องของบริษัท Ripple อย่างเดียว แต่มันยังส่งผลต่อความเชื่อมั่นในตลาดคริปโตโดยรวมอีกด้วย จากข้อความของเดวิด มีช่วงหนึ่งที่เขาบอกว่า ผมกำลังตั้งหน้าตั้งตาที่จะได้ใช้เวลามากขึ้นกับลูกๆ และหลานๆ และกลับไปสู่สิ่งที่ผมรัก ซึ่งก่อนหน้านี้ผมต้องละทิ้งไปเพราะงาน ตรงนี้สะท้อนให้เห็นว่า แม้แต่คนที่อยู่เบื้องหลังเทคโนโลยีระดับโลก ก็ยังเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่มีครอบครัว มีความสุขง่ายๆจากงานอดิเรกเล็กๆ ซึ่งเรามักจะลืมไปว่า เบื้องหลังความก้าวหน้าของวงการคริปโต มันก็เกิดจากคนจริงๆ แบบนี้นี่เอง สรุปแล้วการก้าวลงจากตำแหน่ง CTO ของเดวิดชวอสถือเป็นจุดเปลี่ยนประวัติศาสตร์ของ Ripple อย่างแท้จริง เขาคือคนที่สร้างรากฐานให้ XRPL เติบโตมาถึงทุกวันนี้ และแม้เขาจะถอยออกจากบทบาทหลัก แต่เขายังคงยืนยันว่าจะยังอยู่กับชุมชนต่อไป ดังนั้นสิ่งที่เราต้องจับตามองต่อจากนี้คือ ใครจะก้าวขึ้นมาแทนเขา Ripple จะเดินเกมเทคโนโลยีต่อไปอย่างไร และสิ่งนี้จะส่งผลต่อราคา XRP ในตลาดมากน้อยแค่ไหน และนี่ครับ คือการอัปเดตครั้งใหญ่ของ Ripple และ XRP แต่บอกเลยว่า นี่ไม่ใช่ข่าวใหญ่เพียงข่าวเดียวที่เรามีให้กับคุณ เพราะยังมีอีกหนึ่งข่าวสำคัญที่เราต้องมาเจาะลึกกันต่อ ดังนั้นอย่าเพิ่งไปไหนนะครับ
สวัสดีครับทุกๆคน หลังจากที่เราเพิ่งพูดถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของ Ripple และการก้าวลงจากตำแหน่งของ David Schwartz ซึ่งถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในวงการคริปโต วันนี้ผมอยากพาทุกคนมาติดตามอีกหนึ่งเรื่องราวที่เรียกได้ว่าไม่ธรรมดา และอาจสร้างแรงสั่นสะเทือนให้กับตลาดคริปโตในประเทศไทยโดยตรง เพราะนี่คือการประกาศครั้งสำคัญของบริษัทจดทะเบียนไทย ที่ตัดสินใจก้าวเข้าสู่ยุทธศาสตร์ Bitcoin Treasury อย่างเต็มตัว บริษัทนั้นก็คือ RSXYC หรือ XYC มหาชน ที่เพิ่งเปิดเผยว่าที่ประชุมผู้ถือหุ้นมีมติไฟเขียว ให้ลงทุนในบิตคอยน์มูลค่ากว่า 168 ล้านบาท พร้อมตั้งเป้าถือครองรวมให้ได้ 3,333 BTC ภายใน 3 ปี ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 30 กันยายน 2568 บริษัท RSXYC ได้จัดการประชุมวิสามัญผู้ถือหุ้น หรือ EGM และมีมติอนุมัติให้เพิ่มทุน โดยออกหุ้นสามัญเพิ่มทุนจำนวน 170 ล้านหุ้น เสนอขายให้แก่บุคคลในวงจำกัด หรือ Private Placement หรือ PP รวม 5 ราย ราคาหุ้นที่เสนอขายอยู่ที่ 1.10 บาทต่อหุ้น รวมมูลค่า 187 ล้านบาท หรือคิดเป็นประมาณ 5.8 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เงินที่ได้จากการเพิ่มทุนในครั้งนี้ ถูกกำหนดการใช้อย่างชัดเจน ประมาณ 90%หรือราว 168 ล้านบาท จะถูกนำไปใช้เพื่อซื้อบิตคอยน์โดยตรง อีกประมาณ 10%หรือราว 19 ล้านบาท จะถูกใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนเพื่อสนับสนุนโครงการใหม่ๆ เกี่ยวกับบิตคอยน์ Web3 และธุรกิจโทเค็น นอกจากนี้ที่ประชุมยังอนุมัติการจัดสรรหุ้นสามัญเพิ่มทุนแบบ General Mandate จำนวน 163 ล้านหุ้น เพื่อสร้างความยืดหยุ่นในการระดมทุนในอนาคต เสริมความแข็งแกร่งให้ฐานทุนของบริษัท สิ่งที่ทำให้ข่าวนี้น่าสนใจ ไม่ใช่แค่การลงทุนมูลค่าหลายร้อยล้านบาท แต่คือแนวคิดที่เรียกว่า Bitcoin Treasury Strategy พูดง่ายๆก็คือ บริษัท XYC กำลังจะเปลี่ยน Bitcoin ให้กลายเป็นสินทรัพย์สำรองหลักขององค์กร คล้ายกับที่บริษัทใหญ่ในต่างประเทศอย่าง MicroStrategy ของ Michael Saylor เคยทำมาแล้ว และถูกพูดถึงไปทั่วโลก การเคลื่อนไหวนี้สะท้อนว่าบริษัทมองบิตคอยน์ไม่ใช่แค่สินทรัพย์เก็งกำไร แต่เป็นรากฐานทางการเงินระยะยาว ที่สามารถเพิ่มมูลค่าได้ในอนาคต และช่วยป้องกันความเสี่ยงจากเงินเฟ้อ หรือการอ่อนค่าของสกุลเงิน เรามาลองวิเคราะห์กันครับว่าทำไมบริษัท XYZ ถึงเลือกเดินหมากครั้งใหญ่แบบนี้ 1. เทรนด์โลกกำลังเปลี่ยน Bitcoin เริ่มถูกมองเป็น digital gold มีสถาบันการเงินขนาดใหญ่ และบริษัทมหาชนระดับโลกเข้ามาถือครองมากขึ้นเรื่อยๆ การเข้ามาของ Spot Bitcoin ETF ยิ่งช่วยสร้างความน่าเชื่อถือ 2. กระจายความเสี่ยงทางการเงิน การถือครองเงินสดจำนวนมากในสภาวะที่เศรษฐกิจมีความไม่แน่นอน และเงินเฟ้อยังคงเป็นปัญหา อาจไม่ใช่ทางเลือกที่ดีที่สุด การแปลงเงินทุนบางส่วนเป็นบิตคอยน์คือการกระจายความเสี่ยง 3. สร้างภาพลักษณ์ใหม่ XYZ ไม่ได้อยู่ในธุรกิจการเงินโดยตรง แต่การตัดสินใจก้าวเข้าสู่โลกบิตคอยน์จะช่วยยกระดับภาพลักษณ์ของบริษัทในฐานะผู้บุกเบิกกลยุทธ์ BTC Treasury แห่งประเทศไทย 4. โอกาสการเติบโตใน Web3 และ Token Economy ด้วยเงินอีก 19 ล้านบาทที่กันไว้ เป็นทุนหมุนเวียน บริษัทสามารถนำไปต่อยอดโครงการใหม่ๆ ที่เกี่ยวข้องกับบล็อกเชน ซึ่งอาจกลายเป็นขุมพลังการเติบโตในอนาคต ถ้าเรามองย้อนกลับไปที่ข่าวของ Ripple เมื่อกี้นี้ จะเห็นว่าโลกคริปโตกำลังเดินหน้าเข้าสู่ช่วงเปลี่ยนผ่านครั้งใหญ่ Ripple กำลังเปลี่ยนผู้นำด้านเทคโนโลยี ส่วน XYZ กำลังกลายเป็นหนึ่งในบริษัทไทยรายแรก ๆ ที่วางบิตคอยน์เป็นสินทรัพย์สำรองหลัก ทั้งสองข่าวแม้จะต่างกัน แต่กลับสะท้อนสิ่งเดียวกันคือ คริปโตกำลังเคลื่อนจากการทดลองสู่การยอมรับอย่างจริงจัง ทั้งในระดับเทคโนโลยี และในระดับองค์กรสำหรับตลาดไทย ข่าวนี้มีนัยยะสำคัญมากครับ เพราะที่ผ่านมาเรายังไม่ค่อยเห็นบริษัทจดทะเบียนไทยรายใหญ่ ที่กล้าประกาศอย่างชัดเจน ว่าจะลงทุนบิตคอยน์เป็น Treasury Strategy ถ้าแผนของ XYZ เดินหน้าไปจริง การทยอยซื้อจนได้ครบ 3,333 BTC ภายในปี 2570 จะทำให้บริษัทกลายเป็นหนึ่งในผู้ถือครองบิตคอยน์ที่มากที่สุดในไทยทันที สิ่งนี้อาจสร้างแรงกระเพื่อมสองอย่างพร้อมกัน ด้านบวก นักลงทุนสถาบันและบริษัทอื่น ๆ อาจเริ่มมองว่าบิตคอยน์เป็นตัวเลือกที่ควรพิจารณาเช่นเดียวกัน ด้านเสี่ยง ถ้าราคาของบิตคอยน์ผันผวนอย่างรุนแรง มันก็จะสะท้อนโดยตรงต่อฐานะการเงินของบริษัทด้วย มาวิเคราะห์ความเสี่ยงกันครับ แม้แนวทางนี้จะดูน่าตื่นเต้น แต่ก็มีความเสี่ยงที่ไม่อาจมองข้ามได้ 1. ความผันผวนของราคา BTC ทุกคนรู้ดีว่าบิตคอยน์มีราคาที่เหวี่ยงแรง แม้ในวันเดียวอาจแกว่งขึ้นลงหลายเปอร์เซ็นต์ ถ้าบริษัทซื้อในช่วงราคาสูง อาจกระทบต่อกำไรขาดทุนในระยะสั้น 2. การบริหารจัดการสินทรัพย์ดิจิทัล การเก็บรักษาบิตคอยน์ให้ปลอดภัยไม่ใช่เรื่องง่าย ต้องมีการวางระบบ Cold Wallet Custody และมาตรการป้องกันการแฮ็ก 3. ปัจจัยกำกับดูแล ตลาดไทยยังอยู่ภายใต้การดูแลของกลตและหน่วยงานรัฐ การเคลื่อนไหวครั้งนี้อาจถูกจับตามองอย่างใกล้ชิดว่าเป็นไปตามกฎระเบียบหรือไม่ แต่ถ้า XYZ ทำสำเร็จจริง และถือครองบิตคอยน์ได้ครบตามเป้า ภาพที่จะเกิดขึ้นคืออะไร บริษัทจะมีสินทรัพย์สำรองที่มีมูลค่ามหาศาลในอนาคต หากราคาบิตคอยน์พุ่งขึ้นไปตามการคาดการณ์ระยะยาว จะกลายเป็นบริษัทไทยที่ได้รับการยอมรับในเวทีโลก ในฐานะผู้บุกเบิกกลยุทธ์ Bitcoin Treasury นักลงทุนที่ถือหุ้น XYZ อาจได้อานิสงส์จากความเชื่อมั่นที่เพิ่มขึ้น และบริษัทเองก็อาจดึงดูดนักลงทุนใหม่ๆ เข้ามา ดังนั้น ถ้าเรามองทั้งสองข่าวควบคู่กัน Ripple ที่กำลังปรับโครงสร้าง และ XYZ ที่กำลังก้าวเข้าสู่ Bitcoin Treasury สิ่งที่สะท้อนออกมาอย่างชัดเจนคือ โลกคริปโตกำลังเคลื่อนเข้าสู่ ระยะที่องค์กรขนาดใหญ่ และบริษัทมหาชนเริ่มลงมือทำจริง ไม่ใช่แค่พูดถึง หรือว่าทดลองอีกต่อไป แต่เป็นการลงทุนจริงด้วยเงินมหาศาล และกลายเป็นกลยุทธ์ระดับองค์กร ทั้งหมดนี้คือการเจาะลึกมติผู้ถือหุ้นของ XYZ ที่ตัดสินใจก้าวเข้าสู่ Bitcoin Treasury และตั้งเป้าถือครอง 3,333 BTC ภายใน 3 ปี แต่ผมขอย้ำกับเพื่อนๆอีกครั้งนะครับว่า การลงทุนในคริปโตเคอเรนซีมีความเสี่ยงสูงมาก ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจ และสิ่งที่เรานำมาเล่าในวันนี้ เป็นเพียงข้อมูลข่าวสารและการวิเคราะห์เท่านั้น ช่องของเราไม่ได้มีเจตนาชักชวน หรือแนะนำให้ใครลงทุนโดยตรงสำหรับคลิปนี้ ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ See you next time. บ๊ายบายครับผม